ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ ค่ะความรักนะคะใน EP ที่ 3 นี้นะคะอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของความรักที่จอมปลอมคืออะไรนะคะหลายท่านก็อาจจะนั่งฟังตั้งนานอาจารย์ไม่พูดสักทีนะคะอาจารย์ไม่พูดสักทีอาจารย์จะพูดเป็นพล็อตเรื่องเรื่องเรื่องไปนะคะเพื่อให้ พวกเราได้เห็นหน้าอาจารย์นานๆนะคะอาจารย์ก็อยากจะโชว์หน้าอันสวยงามแบบปลาดุกชนเขื่อนอย่างเงี้ยนะคะให้ทุกท่านได้ชื่นชมว่าโหหน้าตาของอาจารย์นี่สวยมากเลยนะคะในโลกนี้ไม่มีใครเทียบเทียมอีกแล้วประดุจดังปลาดุกชนเขื่อนอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ เป็นหน้าตาที่ ผู้ชายเนี่ยนะคะก็ต้องการเหลือเกินหน้าตาแบบนี้นะคะนะเห็นแล้วแทบจะไม่เข้าใกล้เลยนะเมื่อไหร่จะพูดสักทีว่าความรักจอมปลอมคืออะไรยังไงอะไรแบบไหนช้าอยู่นั่นแหละใจจะขาดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเบาๆนิดนึงนะคะหยอกเล่นเนาะเรามาเข้า ใน EP ที่4นะคะว่าความรักจอมปลอมคืออะไรนะคะความรักจอมปลอมไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการโกหก นะคะ ไม่จำเป็นเลยที่ต้องโกหกกันนะคะถ้าเริ่มโกหกกันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วไม่ใช่แล้วทุกกรณีนะคะทุกกรณีทุกเรื่องถ้าเริ่มต้นจากการโกหกอย่างเช่นจะคบใครสักคนถ้าเริ่มต้นจากการโกหกแปลว่าเขาคบเราที่ผลประโยชน์ นะแต่ถ้าเขาเลือกที่จะคบกับเราโดยที่เราจะจนจะรวยก็เรื่องของเธอเธอจนก็เรื่องของเธอเธอรวยก็เรื่องของเธอไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับฉันบ้านเธอจะสร้างบ้านด้วยเสาทองคำฝังด้วยเพชรเท่าไข่ห่านก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับฉันก็ไม่เห็นอยากได้อะไรไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาอะไรไม่ต้องมาโชว์ออฟอะไรมากมายเรื่องของเธอไม่ได้เกี่ยวกับฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าเริ่มต้นจะเป็นอย่างนั้นมักจะเป็นเพื่อนแท้นะคะ ดังนั้นความรักจอมปลอมไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการโกหกจำไว้นะคะถ้าเริ่มโกหกเรื่องแรกคุณต้องเตรียมใจเอาไว้เลยนะคะถ้าเรื่องแรกคุณต้องเตรียมใจเอาไว้เลยละอนาคตของคุณคุณก็จะได้เจอคำนี้เพราะมันไม่จริงตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะต่อไปมันก็จะโกหกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่มันเริ่มจากความไม่จริงใจ นะคะ ความรักจอมปลอมไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการโกหกแต่มันเริ่มจากความไม่จริงใจก่อนแล้วนะคะมันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะดังนั้นเขารักเราเพียงตอนเหงาหรือเปล่านะคะมากระเซาะกระแสะเราตอนที่เขา ไม่มีใคร พูดง่ายๆตอนต้องการเราไหม แล้วเราก็ยังไม่มีใครแล้วก็ที่รักจ้าที่รักจ๋าโน่นนี่นั่นพาไปกินข้าวก็จบลงที่เซ็กส์บนเตียงไหมนะคะ ทุกคนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงและเขาให้คุณค่าเรา มันเป็นแค่ความต้องการของเขาหรือเป็นความรักตอนที่ต่างคนต่างเหงาหรือไม่จะไปว่าผู้ชายไม่ดีก็ไม่ใช่นะ ก็อยู่ที่เราด้วยนะคะ ถ้าเราอยากเขาก็ตอบสนองจบเกมก็ต่างคนต่างไป แล้วจะไปเรียกร้องอะไร เพราะมันไม่ใช่รักจริง ถ้าเรามีปัญญาพิจารณานิดหนึ่งเราจะเข้าใจความจริงนะคะ เรื่องนี้นะคะ ไม่ต้องหลอกตัวเองเนาะไม่ต้องพูดให้ตัวเองดูดีนะคะ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะเขาอยู่เพราะความคุ้นเคยไม่ใช่ความใส่ใจนะคะ ที่เราอยู่ด้วยกันหลาย ๆ ปีเนี่ยอาจจะ